สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับคลิปนี้จะนำเสนอเป็นคลิปที่2นะครับสำหรับพาเยี่ยมชมสวนของคุณเชนบอนไซที่ คุณเอ๋นำคลิปมาฝากนะครับเดี๋ยวจะมีตอนที่3และตอนที่4นะฮะท่านอย่าลืมติดตามนะครับมีรับรองมีของดีมาฝากทุกท่านแน่นอนนะฮะ ในส่วนที่ผมเองโดยส่วนตัวแล้วพอชมคลิปแล้วนะฮะอาการแรกที่เกิดคือความอาการท้อนะฮะท้อว่าโอ้โหอะไรเนี่ยมันจะขนหนาดนะฮะไม้สวยๆงามๆอย่างนี้ยังมีอยู่เหรอแล้วเราสร้างไม้ของเราไปอย่างเงี้ยมัน จิบจิบเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเราเกิดอาการท้อแต่ท่านอย่าลืมนะครับไม้ที่สวยๆงามๆแบบนั้นนะฮะไม่ได้ผุดขึ้นที่กลางใจกรุงเทพแน่นอนนะครับแต่ มันอยู่ตามภูเขาลำเนาไพรตามธรรมชาตินั่นแหละ นะฮะท่านก็พยายามมองหาตามหัวไร่ปลายนากันแล้วกันนะครับในส่วนที่เราสร้างสรรค์งานเองอย่างผมนะฮะก็เก็บไม้เล็กไม้น้อยมาสร้างสรรค์งานกันแล้วกันนะครับเป็นการชดเชยทดแทน และสิ่งไหนที่เราสามารถแสวงหาเพื่อที่จะมา เป็นงานอดิเรกเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตของเราก็สามารถที่จะมาสร้างสรรค์เองขึ้นได้นะครับไม่ต้องไปแสวงหาไม้ที่เกินกำลังของเราก็ได้นะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในคลิปที่ 2ครับ
เลี้ยงอยู่เหรอครับ
เป็นไม้ ส่วนหนึ่งเป็นไม้ของผมนะฮะอีกส่วนหนึ่งเป็นไม้ของเพื่อน นะ
อ๋อครับ
อย่างต้นนี้นะฮะเพื่อนผมก็แบ่ง ผมก็ขายให้กับเพื่อนไปแล้วเพื่อนก็สะสมเป็นคนสะสมคนต่อไป
ต
นะค้รับ
นนี้ก็สวยนะครับโอ้ต้นนี้
ครับ ต้นนี้ผมเลี้ยงมาประมาณเกือบ20 ปีแล้วฮะ
อ๋อเป็นไม้ที่เชนจะแบ่งไปแล้วใช่ไหมครับ
เป็นไม้ ครับเป็นไม้ตอใต้ดินเริ่มทำโครงสร้างตั้งแต่ใหม่ๆเลยนะฮะ
ครับ
เราลองมาดูทางใต้ต้นได้ครับ นะเราจะเห็นนะฮะก็คือ ความเก่าแก่นะครับการกระจายตัวของกิ่งก้านนะครับ
พี่เชนสร้างตั้งแต่ตอนเลยเหรอครับตัวนี้
สร้างแต่ตอเลยครับเป็นตอเลอะยังเป็นเลอะดินอยู่เลยครับไม้ใต้ดิน
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
โอ้20 กว่าปีแล้วใช่ไหมครับต้นนี้เป็น10 ปี20 ปีแล้วใช่ไหมครับ
เกือบ20 ปีแล้วครับไม้ต้นนี้
ต้นนี้ได้แบ่งจำหน่ายไปแล้วใช่ไหมครับ
จำหน่ายให้กับเพื่อนไปแล้วฮะ
อ๋ออยู่อ๋อ แบ่งให้เขาเพื่อนไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ของพี่เชนมีหลากหลายเลยนะครับ
ก็หลากหลายอันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งฮะที่บ้านเราก็ชอบกันนะ
พี่เชนเนี่ย ของพี่เชนก็
ครับต้นนี้เป็นเมเปิลหอมนะฮะ
ไม้เกาะหินก็มีนะครับตัวนี้
เมเปิลหอมเกาะหิน
เมเปิลหอมเกาะหินใช่ไหมครับ
ครับจุดเด่นของเขาก็คือความเก่าแก่ของลำต้น
ครับ
นะฮะแล้วก็กิ่งก้านที่เราทำเนี่ยก็ควรที่จะมีโคนใหญ่ปลายเรียวนะฮะ
ครับคนใหญ่ไปเรียว
ของกิ่งด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ
ของกิ่ง ครับผม
ครับ สัดส่วนของกิ่งต้องได้แล้วก็ความเป็นธรรมชาติจะต้องแสดงออกด้วย
ครับ
คือการมีรอยแผล ของการตัดของรอยลวดเนี่ยผมจะไม่ให้มี นะครับ
อ๋อครับ
ครับผมจะไม่ให้มี
อ๋อไม่มีรอยลวด
ครับไม่ให้หลงเหลืออยู่ครับ ฮะก็ปัจจุบันผมมีเปิดสอนนะเป็นเชน Academy นะฮะก็จะมีกลุ่มเพื่อนนะครับมาลงคอร์สเรียนนะครับแล้วก็มีต้นไม้ นำมาฝากเลี้ยงนะครับ พอถึงคอร์ส
ด้วยใช่ไหมครับ
ครับพอถึงเวลาที่เขาเข้ามาเรียนเขาจะเอาต้นไม้เข้ามาทำนะกลุ่มต้นไม้พวกนี้ฮะ
อ๋อครับ
ครับ โอเค
มันมีมะขามสวยอยู่ต้นนึงด้วยครับ
อ๋อมะขามต้นนี้นะฮะเรามาดูนะฮะต้นไม้ต้นนี้ผมเลี้ยงมาประมาณ ต้องไปดูในที่เป็น memory ผมนะน่าจะประมาณสัก9 ปีได้นะจากตอขุดใหม่นะฮะ ครับ
ครับอ๋อ
ก็จะให้เครื่องปลูกที่เป็นกลุ่มหินอนินทรีย์นะฮะคุมความชื้นง่ายคุมปุ๋ยง่ายเลี้ยงก็ออกดอกติดฝัก
ครับ
นี่นะพอเห็นไหมฮะ
ติดฝักเลยนะครับต้นนี้โอ้ติดฝัก
ติดฝักทั่วต้นนะฮะ
ที่ต้นเลยครับ
ครับอันนี้เป็นมะขามเขาเรียกพันธุ์มะขามขี้แมวอ่ะจะเป็นก้อนกลมๆ
ขามติดฝัก อ๋อมะขามขี้แมว
ถ้าเป็นกลุ่มมะขามเปรี้ยวพวกมะขามเปรี้ยวยักษ์เขาเรียกเป็นมะขามกระดานจะเป็นแผ่นๆใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีออกทั่วๆนะฮะทั่วๆต้น
อ๋อครับมะขามมีหลายสายพันธุ์ อ๋อออกเต็มต้นเลยนะครับ
ครับผมฮะ ทั่วๆต้น
โอ้มะขามติดทั้งต้นเลยต้นนี้ติดฝักทั้งต้นเลย
ครับผม แล้วเราสังเกตลำต้นที่ผมเลี้ยงนะฮะก็จะมีโคนใหญ่ปลายเรียวนะฮะแล้วก็จะต้องไม่มีแผลแผลต้องหายสนิท
อ๋อครับ
บริเวณกิ่งก้านจะต้องไม่มีรอยแผลหลงเหลือจากลวด
อ๋อโอ้ตัวนี้รายละเอียดเกือบครบแล้วนะครับ
นะฮะ ครับ โอเคนะฮะมะขาม
ตรงนี้ก็สวยนะตะโกต้นนี้ก็สวยนะ
อ้าวตะโกสองต้นนี้ลองดูนะฮะบุคลิกแตกต่างกันอันนี้เป็นตะโกบนดินนี่แหละฮะแต่ว่าเขามีความเด่นคือ เปลือกนะฮะเปลือกค่อนข้างสวย นะครับ
ครับเปลือกสวย
ครับอันนี้อยู่ระหว่างการทำสัดส่วนนะฮะ
อ๋อครับครับ
ทำสัดส่วนก็คือของผมมีโครงสร้างคือต้องทำโครงสร้างให้มียอดเนี่ยเรียวให้เสร็จก่อน นะครับ
อ๋อ
แล้วปลายกิ่งทุกกิ่งนะฮะ ก็จะต้อง มีความเรียวเหมาะสมกับต้น
ที่เลี้ยงในกระถางในระบบอนินทรีย์นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่เนี่ยฮะเลี้ยงในกลุ่มหินเลย
อ๋อ อันนี้กลุ่มหินเลี้ยงรายละเอียดทำกิ่งเมนรายละเอียดนี้เลย
ครับ ครับ ใช่ฮะถ้าเป็นทรงต้นแบบนี้รากต้องรอบนะฮะ
รากรอบด้วยนะครับตัว
รากควรจะรอบฮะคุณภาพเขาต้องได้
พี่เชนก็มีไม้รากรอบนะครับสวนพี่เชนไม่ใช่มีไม้ทรง ลีลาอย่างเดียวนะครับก็มีไม้รากรอบด้วยนะครับของพี่เชน
อ๋อคือไม้รอบๆนี่คือมันเป็นปกตินะครับก็คือถ้าไม้ทรงต้นน่ะ ไม้ทรงต้นต้นตรงๆรากจะต้องรอบครับมันถึงจะสมบูรณ์ในรูปทรง
ทุกรูปแบบ ครับผม
แต่ถ้าเป็นต้นที่มีลักษณะเนี่ยโอนเอ็นตัวอยู่ในพื้นที่ไม่มั่นคงในธรรมชาติอย่างเงี้ย
ครับ
ก็รากไม่จำเป็นต้องรอบครับ
อ๋อครับมีหลักการ
ครับมันเป็นการแสดงออกถึงลักษณะทางธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับผม
ครับฮะนี่ฮะไม้ขึ้นอยู่ในพื้นที่ที่ มั่นคงต้นก็ขึ้นตรงๆนะครับง่ายๆสง่าสง่า ฐานรากก็ต้องรอบถึงจะสมบูรณ์นะฮะ
สามต้นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับพี่
อ๋อครับเรามาดูกันนะฮะก็แยกเป็นทาง ด้านขวานี่ก่อนนะฮะก็คือเป็นสนเลื้อย
อ๋อสนเลื้อย
นะครับสนเลื้อยก็ถ้าเทียบขนาดก็ค่อนข้างต้นใหญ่ ครับ
ครับ
อันนี้สนเลื้อยนะครับ อันนี้เป็นตะโกนะครับตะโกที่ เป็นไม้เก่าอะฮะผมก็ปลูกในลักษณะที่ เนี่ยโชว์เลยฮะคือการปลูกที่มั่นคงเนี่ยเราสามารถที่ทำอย่างนี้ได้เลย
ยกลอยได้เลย
ครับฮะ
ได้เลยครับอ๋อปลูกบนแผ่นปูน
ปลูกบนแผ่นดินเผา
แผ่นดินเผาอ๋อแผ่นดินเผาครับ
บางๆนะฮะ ด้านนอกนี่เป็นปลูกเป็นมอสคุมไว้ด้านในเป็น หินอนินทรีย์
อ๋อระบบอินทรีย์
นะครับกลุ่มอนินทรีย์วางกลางแดดแบบนี้เลยนะฮะมอสก็ยังอยู่ได้สบาย
อ๋อกระถางเล็กนิดเดียววางกลางแดดได้เลยเนี่ยได้เลยใช่ไหมครับ
ครับเนาะ นะพี่เอมาตั้งแต่เที่ยงบ่ายๆก็จะเห็นว่าอันนี้อยู่กลางแดดมาตลอด
ครับ
ครับแล้วอย่างต้นนี้นะครับอันนี้เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้เองนะฮะ
อ๋อเพิ่งปลูกใหม่นะครับต้นนี้
ครับต้นเข็มแดงนะครับ
ต้นเข็มแดง
สังเกตนะครับจะมีรอยตัดโครงสร้างตัดรากทิ้งไปค่อนข้างเยอะเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เอาใช้ฐานรากด้านล่าง เป็นตัวโชว์
อ๋อกลุ่มนี้ไม้ปลูกใหม่ใช่ไหมครับอ๋อ
ไม้ปลูกใหม่เมื่อวานไม้กลุ่มกอแล้วสังเกตนะผมปลูกไม้ถ้ามีระบบรากฝอยที่เรามั่นใจอันนี้คือจากไม้ตุ้มนะฮะ
จากไม้ตุ้มขุดมา
ไม้ตุ้มขุดแล้วแต่ว่ามันมีรากฝอยค่อนข้างเยอะที่ผมรื้อดูเมื่อวานเนี่ยผมก็ยัง คำนวณ รากฝอยกับใบ นะครับใบไม่จำเป็นต้องริดออกใบขนาดเนี้ยถือว่าเป็นใบที่แข็งแรง ก็เก็บติดต้นไว้ในปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยต้นไม้จะฟื้นตัวเร็ว
ครับ
ครับฟื้นตัวเร็วแล้วก็ตั้งก็ผมก็ตั้งกลางแจ้งได้เลย นะครับด้วยประสิทธิภาพของเครื่องปลูกที่มันเก็บความชื้นได้ดี บางๆก็สบายครับ นะครับเข็มแดงกลุ่มกอ
ครับ
โอเคนะฮะอันนี้เป็นตะโกนะครับตะโกเก่าแก่นะครับ ได้จากสวนทางเชียงใหม่
ครับผม
ครับผมฮะก็ปลูกปรับองศาขึ้นมาใหม่นะครับโชว์ความเป็นลำต้นเดิมนะฮะเดิมเดี๋ยวผมลองดู ต้องดูมุมกว้างฮะเดิม เขาปลูกในองศาหน้ากระถางแบบนี้ดินกลบอยู่ฮะมองไม่เห็นความเด่นของโคนต้น ต้นก็เลยดูเล็กนะฮะ แต่ผมเนี่ยเปิดดินลงไปจนให้เห็นโครงสร้างที่เป็นฐานรากของลำต้นแล้วก็จับมันตั้งขึ้น ก็เลยได้เป็นรูปทรงที่ดูมีพลังมั่นคงขึ้น ครับอันนี้เป็นไม้ของเพื่อนนะฮะ
อ๋อครับ
ครับ
ต้นนี้แหละครับ
ต้นนี้มะขามฮะ
ต้นนี้มะขามใช่ไหมครับ
มะขามนี่ก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วนะครับอนินทรีย์นะครับ
สวยงามครับ
ใช้เครื่องปลูกที่เป็นอนินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยเนี่ยผมจะวางก็ห่างๆกันนะฮะ วางไปนั่นนะเนี่ยจะมีพวกรานะฮะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์มาย่อยสลาย
ครับมีราเชื้อราใช่ไหมครับ
นะครับ เนี่ยฮะ ก็เป็นพวกราขาวนะฮะ
อ๋อมาย่อยอาหาร ย่อยสลาย
ครับเป็นกลุ่มราดีที่ควรจะมีอยู่ในระบบของเขาเรียกว่าระบบจุลชีพระบบรอบๆรากพืชควรจะมี
อ๋อครับครับ
ครับผม เรามาดูต้นอื่นๆบ้าง
อ๋อตรง นี้ก็มีอีกนะครับเนี่ยพี่
มาดูไม้รากรอบนะฮะ
ต้นนี้เป็นไม้ต้นนี้
เนี่ยฮะ
พันธุ์อะไรเป็นไม้พันธุ์อะไรไม้อะไรนะครับต้นนี้
ต้นแก้วครับผมต้นแก้ว
ต้นแก้วใช่ไหมครับ
เนี่ยก็ดูว่า
ต้นแก้วใช่ไหมครับ
เราดูลำต้นเขาก่อนเลยเขาขึ้นแบบสง่ามั่นคงตรงๆใช่ไหมฮะตั้งต้นขึ้นไป
โอ้โห ครับดูราก ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่มีโครงสร้างลักษณะแบบนี้ก็ควรที่จะมีฐานราก ที่ออกไปรอบต้นนะครับให้รับกับต้น
ครับ ครับผม
ครับเมื่อเป็นไม้ทรงต้นเนี่ยฐานรากก็ควรจะสมบูรณ์ลักษณะแบบนี้ ครับ
ครับ
มันคนละแบบนะฮะคนละ
โอ้โหยืนเทียบกับตัวพี่เชนดูผืนต้นไม่ใช่เล็กๆนะครับต้นนี้ไม้ใหญ่นะครับไม้สวยนะครับต้นนี้
<laughs> ครับผมฮะ ก็ ครับฮะก็โครงสร้างของลำต้นน่ะก็ควรที่จะมีฐานรากประกอบกันให้สมกับลำต้นให้สมกับรูปทรงเขา
อ๋อฐานรากต้อง รับกับลำต้น
รับกับลำต้นแล้วก็เหมาะสมตามรูปทรงนะฮะ
เหมาะสมตามรูปทรงครับ
ครับ ไม่จำเป็นว่าไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นคือไม่ใช่ว่าทุกต้นทุกรูปทรงรากจะต้องรอบอันนี้ ไม่ใช่หลักการตามธรรมชาตินะ ครับเรามาดูอีกต้นหนึ่งฮะที่เขายืนแบบตรงๆพุทธป่าไหม ต้นขึ้นมาแบบสง่าสง่านะครับมีกิ่งกระจายไปรอบตัวแต่ว่า ฐานรากนี่ก็ต้องมี รับกับโครงสร้างเขาด้วยฮะ
ครับ
ครับประมาณนี้ฮะ
ครับ
โอเค
ครับผม
ลองมาดูอีกชนิดไหมครับ อีกชนิดหนึ่งแล้วกันฮะที่เป็นสีสันของสวนนะฮะ อันนี้รู้จักไหม
ลีลาวดีหรือเปล่าครับพี่
ลีลาวดีครับแต่ผมเรียกลั่นทมนะ
ลั่นทมหรือเปล่าครับพี่อ๋อ
ผมชอบชื่อเก่าครับ
ครับครับ
ลั่นทมหรือบางทีอาจจะเรียกต้นจำปาก็ได้ครับเพราะว่าเป็นต้นไม้ประจำชาติของเราเรียกว่าต้นจำปา
อ๋อครับ
ครับเนี่ย ก็ ไม้เนี่ยฮะบอนไซเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีพุ่มแน่น ทุกๆต้น นะครับอยู่ที่ว่าเรานำเสนอจุดเด่นของไม้แต่ละชนิดแต่ละต้นเนี่ย ให้เหมาะสมตามสายพันธุ์ของเขาหรือเปล่า
ครับผม
นะฮะถ้าเราหวังไม้ที่เป็นพุ่มแน่นเราก็จะไม่ได้ชื่นชมลีลาวดีในรูปแบบของบอนไซ
อ๋อครับ
ใช่ไหมฮะคือเขามีความเด่นก็คือเรื่องความเก่าแก่ของลำต้นมีโครงสร้างมีฐานราก แล้วเกาะหินด้วยฮะ
อ๋อมีเหรียญเรื่องเกาะหิน ครับครับ
ครับ
ดู ครับดูลีลาของราก
ดูลีลาของคือจุดเด่นของแต่ละชนิดพันธุ์มันจะไม่เหมือนกันให้ไม่เท่ากัน
ครับต้องหาจุดเด่นให้เจอใช่ไหมครับจุดเด่นของต้นไม้
ครับจุดเด่นของไม้แต่ละชนิด
โชว์จุดเด่น
โอเค
ที่พี่เชนบอกเคยบอกว่าโชว์จุดเด่นแล้วปิดจุดด้อยใช่ไหมครับ โชว์เน้นโชว์
ก็ ก็เน้นความเป็นตัวของต้นไม้ครับ
ครับ
ประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็เป็นไม้สีสันไม้ดูเล่นต้นมิกกี้เมาส์
อ๋อต้นมิกกี้เมาส์
ครับ
อ๋อมีดอกต้นนี้ดอกสวยนะครับ
มีดอกออกทั้งปีนะฮะ ดอกเขาจะเป็นสีเหลือง นะครับ
อ๋อดอกสีเหลืองอันนี้เป็นลูกใช่ไหมครับ
ดอกสีเหลืองอันนี้ก็พอดอกโรยก็จะเป็นลูกติดลูก
นี่เทียนทะเลใช่ไหมครับพี่
ครับเทียนทะเลครับ
ทรง
ก็เป็นทรงต้นนะครับเรียบง่าย
ครับ ทรงต้นเรียบง่ายครับสวย
ก็เป็นทรงต้นปกติทั่วไปเนี่ยเพียงแต่ว่ามีซากอยู่ในตัวนะฮะ
ครับผม
จังหวะกิ่งก็ตาม step เลยครับก็คือมีกิ่งมีซ้ายมีซ้ายมีขวามีทั้งด้านหลังมีทั้งด้านหน้า นะครับก็ เป็นรูปแบบไม้ทรงต้นทั่วไป ครับ
ครับ
ประมาณนี้ฮะ
ต้นนี้ก็เทียนทะเลใช่ไหมครับ
เป็นเทียนทะเลครับผมฮะ
ครับผม
เทียนทะเลติดซากนะครับการเรามาดูรูปทรงเหมือนที่ผมได้กล่าวมาเรื่องความมั่นคงอ่ะ เห็นภาพรวมของต้นไม้ทั้งต้นเนาะ
ครับผม
นะครับเราจะเห็นว่าเขามีน้ำหนักที่ ดูเหมือน จะอยู่ในกระถางใบนี้แทบจะไม่ได้อะมันรูปทรงมันไม่ ค่อนข้างที่จะเอนตัวมาทางด้านซ้ายของจอภาพค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับนะฮะก็ถ้าเราใช้เครื่องปลูกที่เขาไม่มีความมั่นคงเนี่ยก็จะทำให้ ต้นเนี่ยล้มได้ในอนาคตแต่ถ้าเป็นระบบอนินทรีย์นะครับเขาจะมั่นคงแบบนี้ตลอดไป
ครับ ครับ
นะครับไม่มีล้มออกจากกระถาง
ครับผม
เป็นอย่างไรบ้างครับจบลงไปแล้วนะครับในคลิปที่2นี้นะฮะก็เป็นกรณีศึกษาเป็นไม้ต้นแบบนะครับท่านก็สามารถที่จะมองหาไม้อะไรก็ได้ตามหัวไร่ปลายนานะครับนำมา สังเกตลักษณะธรรมชาติแล้วนำมาสร้างงานบอนไซนี่สวยที่สุดแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปต่อไปนะคลิปที่3ผมจะนำเสนอมุมมอง นะฮะนิยามคำว่าบอนไซของคุณเชนบอนไซ
บอนไซคือการจำลอง รูปแบบต้นไม้ใหญ่ในธรรมชาติ ให้มาอยู่ในกระถาง
เดี๋ยวไปชมกันได้นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ